อันนี้เป็นเรื่องของพลังงานการดูดซับหรือ adsorption energy อันนี้เป็น A D adsorption ไม่ใช่ A B absorption ฮะ อันนี้ อันนี้เป็น A D adsorption energy ก็คือพลังงานการดูดซับ มันก็คือพลังงานที่ปลดปล่อยหรือต้องการเมื่อโมเลกุลหรืออะตอมเนี่ยติดกับพื้นผิว เป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการของสารเนี่ยที่มัน binding กับพื้นผิวของวัสดุ ซึ่งเราจะใช้เรื่องนี้บ่อยตอนที่อ่าอย่างเช่นอาจจะต้องใช้ในตอนทำวิจัยก็ได้ เราก็ต้องคำนวณ adsorption energy ซึ่งพลังงานของมันเนี่ยหน่วยที่เรานิยมใช้เนี่ยมักจะใช้เป็นหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งเราสามารถหาสมการ E adsorption ได้ด้วยสมการนี้ก็คือ E absorb เนี่ยเท่ากับ E total ก็คือพลังงานทั้งหมด ลบด้วย E absorbate ก็คือเอ่ออะตอมหรือโมเลกุลเนี่ยที่ที่ไปติดกับเอ่อ surface แล้วก็ลบด้วย E surface โอเค ซึ่งเมื่อเราเอา E total ลบ E absorbate ลบ E surface เนี่ย พลังงานที่ได้เนี่ยก็คือ E adsorption ซึ่งมันจะเป็นได้ทั้งบวกและลบ ถ้าเป็นลบเนี่ยก็คือเรียกว่า exothermic ก็คือพลังงานเนี่ยปลดปล่อย เอ้ย ระบบเนี่ยปลดปล่อยพลังงาน แล้วก็ถ้าเป็นบวกเนี่ยก็เป็น endothermic ก็คือพลังงานเนี่ยดูด เอ้ย ก็คือระบบเนี่ยดูดกลืนพลังงาน ส่วนใหญ่เวลาคำนวณที่ได้เนี่ย ค่า E adsorption เนี่ยมันจะติดลบ โอเค ซึ่งมันจะมี สอง แบบก็คือมี physisorption กับ chemisorption ก็ส่วนใหญ่เนี่ย physisorption เนี่ยก็อย่างเช่นแรง van der Waals force ซึ่ง physisorption เนี่ยมันส่วนปกติแล้วมันจะมีค่า E adsorption เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อย ขณะที่ chemisorption เนี่ยมันจะมี E adsorption เนี่ยค่อนข้างที่จะสูง เพราะว่ามันเป็นพันธะที่ไม่ใช่ van der Waals force แต่มันเป็นพันธะเช่น พันธะทางเคมี เช่น พันธะโคเวเลนต์แล้วก็พันธะไอออนิก โอเค ซึ่งอันนี้ก็เราจะได้ทราบสมการของของ E adsorption มา ซึ่งถ้าโจทย์หรืองานวิจัยเนี่ย เราก็จะสามารถเขาให้ E total E absorbate แล้วก็ E surface มา เราก็จะสามารถหาคำนวณ E adsorption ได้ ซึ่งค่าค่าที่ได้มันติดลบเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าโดยปกติเนี่ย ค่ามันก็จะติดลบ แต่บางครั้งค่าก็อาจจะเป็นบวกได้ก็จะเป็นถ้าเป็นบวกเนี่ยก็เป็น endothermic โอเค อันนี้ก็จะจบเรื่องของพลังงานการดูดซับ adsorption energy ประมาณนี้ครับ